I can swear, I can joke, I say what's on my mind.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับผมลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่ารถนะครับเคยชนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างหน้าเนี่ยมาใหม่แล้วโคมตัวนี้ที่ใส่มาเนี่ยน่าจะเป็นโคมเทียมนะครับผมประสบปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง แล้วก็แสงมันไปไหนไม่รู้นะครับ อย่างที่พ่อค้าเคยบอกไปเลยโคมเทียมเนี่ยไม่มีทางทำได้เหมือนโคมแท้อยู่แล้วนะครับ เรื่องราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การผลิตนะครับจะไม่ได้มีมาตรฐานเหมือนโคมแท้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใส่เป็นหลอด LED มานะครับ ลองมาดูแสงที่ลูกค้าได้กันครับผม ไฟต่ำนะครับ สูงลิ่วเลยเห็นไหมครับผม ไฟต่ำคือสูงมากๆ และแสงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็น cut off V shape ตัวนี้คือแสงจากข้างซ้ายนะครับ เมื่อกี้พ่อค้าลองแล้วนะแสงจากข้างขวาเนี่ยคือออกไปนู่นเลยนะครับ คือตอนนี้แสงนี่เอียงไปขวาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วไฟสูงเห็นไหมครับ เนี่ยไฟสูงของข้างซ้ายนะครับ จากข้างซ้ายรถนะครับ พุ่งเฉียงมานี่เลยนะไฟสูงข้างขวาอยู่นี่ครับผม ต่ำนะครับ ขวาต่ำซ้ายสูงนะครับ แล้วก็เอียงขวานะครับ คือไปหมดเลยนะครับ ตัวเนี้ย ไม่ต้องคือหามาตรฐานอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วดูระยะแสงนะครับผม ตัวนี้คือไม่ต้องวัดค่าลักเลยระยะ 7.5 เมตรเนี่ยมันมองแทบจะไม่เห็นแสงอยู่แล้วนะครับถ้าวัดไปเนี่ยมันจะเป็นค่าลักจากแสงนีออนซะมากกว่านะครับ นี่ดูครับผม คัทองคัทอ๊อฟเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ หน้าตารถลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ตัวเนี้ยพ่อค้าการันตีอยู่แล้วนะจะเป็นโคมเทียมหรือโคมแท้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเปลี่ยนติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ยยังไงจบแน่นอนนะครับ ตัวนี้การันตีให้เลยนะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนนะครับ โคมเทียมเนี่ยสำหรับบางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการติดตั้งนะครับ อาจจะใส่ 3.2 นิ้วไม่ได้นะครับ อาจจะใส่ได้แค่ 2.5 นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีรื้อมายังไม่รู้ว่าโคมเทียมตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะถ้าเดโป้เนี่ย คือ แป้นด้านหลังนะครับสำหรับยึดโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะยึดตัวใหญ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นTYC หรือว่ายี่ห้ออื่นอีกหลายยี่ห้อเลยนะครับ ผมมันจะยึดไม่ได้จะยึดได้แค่ 2.5 นะครับโอเคครับผมหน้าตารถลูกค้าประมาณนี้ แสงที่ได้เห็นประมาณนั้นนะครับ ลองมาดูว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน และแสงที่ได้เป็นยังไงครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น Hexa นะครับ H7 Bi LED นะครับตัวนี้เป็น 2.5 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นโคมเทียมนะครับสรุปแล้วหลังจากที่เลือกออกมานะเป็นโคมเทียม แล้วก็ตัวแป้นด้านหลังเนี่ยมันจะเล็กมากๆนะครับไม่สามารถที่จะใส่ 3.2 นิ้วได้นะครับผม ก็ใส่เป็น 2.5 นิ้วแต่ไม่ต้องกลัวครับผมเรื่องแสงไม่ได้หนีกันนะครับ Hexa H7 พ่อค้าเคยรีวิวเทียบไปแล้วนะระหว่างรุ่น 3.2 นิ้วกับ 2.5 นิ้วแสงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม ติดตั้งเสร็จไปเรียบร้อยแบบนี้เลย งานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่นะครับผมตัวนี้การันตีนะครับโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับ นี่ทั้งสองข้างนะครับผมงานใส่ไฟนะครับถ้าต้องมีการตัดต่อตรงไหนนะครับทางร้านจะบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับร้อยสายไฟผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับผม เรารอจบๆแบบนี้เลยครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับใส่วงแหวนนะครับเป็นชิป SMD นะครับวงแหวนนะครับ SMD นะสีขาวนะครับผมตัวนี้สามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับไม่ผิดกฎหมายแน่นอนในกล้องนะครับกล้องพ่อค้าเนี่ยเป็นมือถือ Samsung นะครับ Note 20 Ultra นะครับ Samsung เนี่ยกล้องมันจะออกติดฟ้าๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ของจริงเนี่ยขาวแน่นอนนะครับไม่ได้ติดฟ้านะครับผมสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับการันตีนะไม่ผิดกฎหมายนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยครับผมของเดิมของลูกค้าเนี่ยจะไม่มีนะครับรถก็จะดูแบบ เดิมๆนะครับลองมาดูไฟหน้าที่ได้กันนะครับผม ของเดิมระยะ 7.5 เมตรแสงเพี้ยนมากๆนะครับแล้วก็ มองไม่เห็นคัทออฟเลยนะครับฟุ้งๆเลยตัวนี้เป็นไบ LED นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บครับผมสว่างทันทีนะครับและสังเกตชัดเจนนะครับแสงคัทออฟของข้างซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับข้างขวาอยู่ตรงนี้จะไม่ได้เพี้ยนไปไหนเลยนะครับไฟสูงต่ำสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ไฟสูงของเดิมของลูกค้าเนี่ยก็จะติดด้วยนะครับเราจะเห็นเป็นแสงเหลืองๆอยู่แบบนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นจานฉายเทียมนะครับแม้กระทั่งไฟสูงเองก็ไม่สามารถคุมแสงได้เลย นะครับ แต่โปรเจคเตอร์นะครับจะมีสูงต่ำในตัวอยู่แล้วนะครับไฟพาร์ทนะครับแม้จะปิดไฟอยู่ก็สามารถที่จะใช้งานไฟพาร์ทได้ตามปกติเลยครับผม ลองมาดูค่าลักกันดีกว่านะครับระยะ 7.5 เมตรของเดิมพ่อค้าไม่ได้วัดให้ดูนะครับเพราะว่า มันน้อยมากๆนะครับถ้าวัดเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน200ลักหรอกครับเต็มที่นะครับจะเป็นค่าลักจากแสงนีออนซะมากกว่านะครับเพราะว่าแสงเนี่ยมันไปไม่ถึงป้ายเลยนะครับระยะ 7.5 เมตร ลองดูนะครับ มองเห็นไหม กี่มัน 1,784 ลักนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับนี่ 1,811 ลักนะครับ มองเห็นไหมครับ นี่พอกล้องเราไปบังแสงเนี่ยมันก็จะ <laughs> ไม่มีแสงมาที่ตัวรับแสงนะครับมันก็จะจับค่าลักไม่ได้นะครับผมก็จะเห็นอยู่นะเมื่อกี้ 1,811 ลักนะครับถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานเยอะมากๆนะครับผมแล้วดูหน้าตานะครับรถลูกค้าดูสังเกตอัตราการแยงตานะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูเรื่องอัตราการแยงตากันเลยนะครับว่ามันต้องอยู่ระยะไหนนะครับถึงจะแยงตา ประเทศไทยนะครับผม ประเทศไทยนะจะไม่ได้วิ่งขับรถแบบสวนกันตรงๆแบบนี้นะตรงๆแบบนี้คือชนนะประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับคัทออฟเป็น RSD นะครับผมขึ้นซ้ายลงขวา นี่ทั้งสองข้างนะครับขึ้นซ้ายลงขวาขึ้น blue effect เนี่ยตัดเข้มชัดเจนนะครับลองดูนะครับ พ่อค้าจะตั้งกล้องอยู่ในฝั่งขวานะครับอยู่ระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับนี่เจอ blue effect ครับผมเห็นไหมครับ blue effect และแยงตาทันที blue effect และแยงตาทันทีนะครับพ่อค้าขยับกล้องนิดเดียวนะครับระยะแยงตาอยู่เกือบๆถึงป้ายทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับผมถ้าเราตั้งไฟสูงนะครับแสงเนี่ยไปส่องเข้าตาเขาเนี่ยมันแยงตาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราตั้งระยะไฟมาตรฐานนะครับผม ระยะสายตาของคนขับเนี่ย พ้นแสงขึ้นมาไม่มีแสงไปส่องตาเขาจะไม่มีการแยงตาทันทีนะครับที่เราเห็นว่าลงมาแล้วเป็นสีน้ำเงินคือ blue effect ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงิน blue effect และแยงตาทันทีครับ blue effect และแยงตาทันทีจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมอ่ะแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูสะท้อนกับกระจกด้านหลังนี้นะครับจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราขับรถสวนกับ D-Max คันนี้เราเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมโอเคครับผมอันนี้ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับเอาเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับสังเกตดูนะครับไฟต่ำไม่แยงตานะครับไฟสูงเห็นไหมครับแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงแยงตา ต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจบๆเลยสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อระหว่างจังหวัดชลบุรีกับระยองนะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ